สวัสดีครับพ่อเซียนหน่อยครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับเมซิ่งครับ
อืม
สวัสดีจ้า
อันนี้ก็เมื่อนี้ก็มาอยู่พี่ละบ้านพ่อเซียนหน่อยแล้วก็เมซิ่ง ซึ่งเป็นหยังเมื่อนี้ก็สิแปลกอยู่หลายท่านหลายคนเขาว่าบังเอาสุเทียคือนางผู้เดียววันนี้คือนางเป็นครูว่าซั่นมีที่ไปที่มาครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็สิขออนุญาตถามพ่อเซียนหน่อยสักก่อนในส่วนโตเลข มันโค้งสุดท้ายได้อีกสองมือที่เลขออกไอ้
อ่าอีกสองมืออีกสองมือ
ครับ
มือนี้ยังทิพยังมือนี่
ฮะ
ทิพสองแล้วบ่
เมื่อนี้สิบสองสิบสองหมื่นสิบสามเหรอ
เอออีกสามมือเนาะ
ครับปล่อยเลขออกไปแล้วเปลี่ยนใดฝันมาฝันดีบ่เลขตัวเลขเขาเปลี่ยนใด
คิดว่ามั่นใจ
ฮะ
มั่นใจ
มั่นใจ
อืม มั่นใจ
ปล่อยตัวใดเจอได้บ่ที่นี่
ปล่อยหกหนึ่ง
ปล่อยหกหนึ่งเม็ดเดียว
หกหนึ่งเม็ดเดียว
โอ้ล่างดิ
ล่างยังจับว่าได้อยู่
บ่
เออ
ยังล่างยังบ่ชัดเจน
เออยังมาสังเกตเขาก็
แต่ว่าหกหนึ่งนี่ฟันไปแล้วคือว่าเป็นวน
ว่าแล้ว เป็นบน
โอ้นั่นเห็นบ่
อืม
ฝันบ่บัดนี้
ก็มันฝันจำบ่ได้เดี๋ยวนี้ฝันอยู่แต่ว่าฝันฝันแล้วจับใจบ่ได้ว่าจะฝัน
ฝันจำบ่ได้เลย
ว่า
คอยบอกว่าย่ามฝันน่ะถือโทรศัพท์เข้าไปนํไว้ถ้าบันทึกเสียงไว้ย่ามฝัน
เอาหันวัดตัวนี้
อ้าวบัดนี้เป็นหยังค่อยมีทั้งคุณแม่ซิ่งมานางนํเพราะว่าสาเหตุก็คือพอเสียหน่อยบ่ฝันหรือว่าฝันกับฝันจำบ่ได้แต่ว่าผู้เมียฝันดีคักบัดนี้
เออจำไม่ได้ อืม
เนาะ
เออ
นี่บัดนี้ก็สิขออนุญาตรบกวนความฝันในส่วนของอ่าเย่ซิ่งจังหน่อย
แม่น
เนาะอ่างวดนี้ฝันแม่นบ่สุงวดฝันบ่ที่นี่
แม่น สุงวดบ่ฝันมีฝันวันนี้
มีฝันงวดนี้
ฝันมื้อคืนนี่
น่า เห็นบ่แม่นแล้วบาดนี้
ฝันมื้อคืนนี่
ผัวเมียอยู่น้ำกันนี่ลังเทียผัวบ่ฝัน เนาะเมียกับฝันเป็นก็เอาง่ายๆว่าประกอบกันนั่นล่ะ
อืมอืมอืม
เนาะ ฝันเป็นแต่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่ใหญ่
จากสิแม่นเลขคือบ่แม่นแต่ว่ากับฝันว่ามีแม่ยิ่งผู้หนึ่งอุ้มลูกมาให้เรา
โอ้มีแม่ยิ่งผู้หนึงอุ้มลูกมาให้ไผให้ให้
อุ้มลูกมาให้ เออให้ผู้นี้ล่ะ
โอ้ให้ไอ้น้อยพี่
ให้ผัวน่ะ
อืม
แมนอุ้มลูกมาให้
แม่คือฝันสั่นแต่ฝันให้
บ่บ่ฝันเท่านี้ดิ
โอ้เอาเว้าสั่น
มันยังมีอีกตัวอยู่
เอาเอาเอาว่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 าสันว่าโอ้ยเนาะ
คือมียิ่งน่ะอุ้มมาแต่ว่าก็ก็บ่แก้ปันใดดอกผู้ยิ่งผู้นั้นก็ได้
ครับ
อุ้มลูกน้อยมาแต่ว่าลูกน้อยนั่นก็ยังอุ้มข้ามืออยู่จักสิเป็นผู้หญิงผู้ชายก็บ่ฮู้
บ่รู้เพศ
เออ
บ่
เออ
เด็กน้อยนี่ใหญ่ปานใดในในความฝัน
รู้เพศ เด็กน้อยบ่ใหญ่เด็กน้อยยังอุ้มยังเงินประมาณสองสามเดือนนี่แหละ
เดือนสองเดือน
โอ
อืม มันมันไป้เป็นกันมาแต่ไสคือได้ลูกมาส่งกูว่างสิบ่
บ่
บัดนี้ก็เลยศูนย์สันนี่
อ่าอ่าอ่า
ศูนย์นะโอ้ยแม่นนั่นไปได้กันมาใส่จนกันได้ลูกจนเขาเอาลูกมาส่งมาสั่น
อืม
โอ้แปลว่าแกให้ผัวฟังหรือที่เนาะ
แก
บ่บ่คันได้ฟังเลย
อันบัดนี้ก็เลยว่า
บ่
อันฝันจังซี่ก็เลยศูนย์นั่นนอนย่ำขึ้นศูนย์โพดศูนย์เลยอะ
อืม
ศูนย์ให้ผัวน่ะแต่ว่าเขาเอามาให้เล่าน่ะ
อืมอืม โอ
ก็มีเท่านี้ล่ะฝัน
้
โอ้ก็สี่ศูนย์นี่ว่า
แต่แต่ว่าบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พ่อใหญ่น้อยนี่ไปได้กันกับผู้นั้นกันบ่
เออ เออ ไปลอยมีแต่หึงอ่ะนะความหมาย
บ่เอาแค่นี้
โอ้ที่
เออ
ที่ที่จริงแล้วนะในความฝันน่ะไอ้น้อยกับว่าได้ไปหยังดอกแต่ว่าในความฝันในความคิดในความฝัน
เออ
คิดไปเอง ในฝันน่ะคิดไปเองมันเถอะ
พูดเอง
โอ้ว่าเป็นการเข้าใจผิดในฝัน
เออก็ เออ แต่ว่าก็บ่ได้อันแท้ที่จริงแล้วก็บ่ได้คิดได้หยังดอกว่าสิอันนี้
บ่
แต่ว่ามันเป็นความฝันซื่อๆนะความห้มายมันเป็นความฝัน
โอ เป็นความแล้วบานนี้เนาะแต่เก่าเคยฝันลักษณะนี้ปะ
ก็เคยฝันอยู่ แต่ว่ามันโดนแล้วมันจือบ่ได้
เป็นเลขเป็นเบอร์ว่าป่ะนี่แต่เก่า
ส่วนมากมันก็มันก็ฝันไปอยากคิวบันไดดอก แต่ว่ามันก็เป็ดอยู่หาลังเทีย
เป็นหยังก็ฝันบ่คิวมันอยู่เลาะดังนี่บ่ฮือจังได
คล้ายๆว่าถ้าฝันจังซี่อะมันก็สิมีศูนย์นะความหมาย
ฝันฝันจังที่ที่มีศูนย์เลย
แม่น
อืม
โดยส่วนมากกันฝันเกี่ยวเกี่ยวลักษณะเฮ้าศูนย์เนี่ย
เออ
ในฝันเนี่ย
แม่น
เลขที่ออกนี่ก็ต้องติดศูนย์
ติดศูนย์
อันไม่ยิ่งอุ้มลูกนี่สิตีบ่ป่ะนี่
ห้อยกันตีกันสิว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ไปจังซั่น
โอ้สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่
แม่น
เนี่ย
อันนี้มันสิว่าเว้าออกมาจั่งสิสิว่า
ศูนย์หนึ่งสี่ไปจั่งสี่บ่
สิทับเสี้ยนซะบ่เนี่ย
บ่บ่แม่นจังซั่นนี่ความความหมายมันก็ใกล้เคียงอยู่ดิเพราะว่า อ่าไม่ยิ่งอุ้มลูกมาให้เนาะ
ตี เออเออตีฟัน
อ่า
ตีฟันก็
ไอ้น้อยปล่อยเลขหกหนึ่งไปเด้
อันนี้
อืม
แม่น
เด็ก
อ่าเสี้ยนน้อยปล่อยเลขหกหนึ่งไป
แม่นแม่น
มันมีเข้ามีโค้ง
อืม
เนาะ
เออเอออาที่เป็นในมาในหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งสี่หนึ่งหกอย่างประมาณนี้
หนึ่งสี่หนึ่งหกนี่ก็จังว่าผมว่าเออนี่
เออ
เห็นบ่ถือว่าเป็นฝันประกอบกันดิ
อืม
คู่คู่หัวผัวเมียส่วนที่ได้มาเป็นคู่หัวผัวเมียกันนี่ มันต้องเขาเจ้าเอิ้นว่ามีบุพเพสันนิวาส
อืม
อ่าอีหยังมันก็ที่ส่วนสีนั่นกันดิ
อ่า
อ่าแต่ว่าในส่วนของเอียนี่ฝันอย่างที่นี่ผมว่ามันเป็นเลขแล้วล่ะ
ฝันดีจ้ะ
อืม
ฝันว่าเขา
มันเป็นเลข
ฝันว่าได้ของ
แต่ว่าถ้า
ก็เลขแฟนสิเข้า
เลขเออ เออเลข
ถ้า
ทนตัวกัน
เออ
ฝันจังซี่ก็สิ
เลขที่ผู้เอาของมาให้เนาะ
ฝันจังซี่ก็
แม่น
อืม
สิดีทั้งคู่นั่นล่ะวะความฝัน
ดีตัวดี
มีผู้เอา
อ่า
แม่นว่าล่ะเอาเด็กน้อยมาให้
ของมาให้
เ
เออ
เออ
อามาให้พันแม่นเอามาให้
เออให้เล่า
เสี้ยนน้อยพี่เนาะ
เออเออ
แม่น
นั่น เห็นบ่
เลข
จาก
เขา
เล่าเข้าแล้ว
ผู้ใดที่
ก็อุ้มมาให้จักผู้ใด
บ่เลขเล่าสิเข้าแล้วบ่ฮื้อใดแต่ว่าเลขล่างยังบ่ปล่อยดิหั่นจักสิเข้าตัวใด
ยังบ่
เป็น
จัก
อืม
สี่หนึ่งหก
สิแม่นตัวใดติ
ฮะนี่สิเป็นสี่หกหนึ่งสี่หนึ่งหกไปกัน
ทางว่าทางว่ามันสิเป็น เออ มันเป็นคล้ายๆที่เออเราฝันนี่กันมันสิคล้ายๆ
อุ้มมาจั่งสั่นเนาะ เล็กน้อยเป็นหนึ่งผู้หญิงเป็นสี่
สี่หกหนึ่งเห็นบ่
มันเป็น
ครับผม
เออ
นี่เด็
เออสี่หกหนึ่ง
เอาบัดนี้
เว้าเพื่อนกันคันเว้าเลี้ยงเลขเนี่ย อันซี่หนึ่งบ่มักปานใดดอก
แหน่
มามักปานใดทีหนึ่งมันออกดูยี่
เออ แต่ว่ากันให้มากกันคือมากติดสี่ศูนย์ศูนย์สี่ไป
อืม
โอ้
แต่ว่ากันมันก็มีโอกาสไปได้วะความฝัน
โอ้แต่แต่แต่ว่าคันที่ให้เจ้าของตีคันแม่นเจ้าของลงทุนเองก็สิลงทุน40สิบ่ลงทุน41
เออ แม่น
เออนั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่มันมักไปมักมัน
มันมา
เอามาไป
ก็ยังว่าคน
ไปมัน
มากมัน
เฮามันเป็นซั่นเด้
แต่ว่านี่ก็ความฝันเด้อก็จักสีคิวไปคิวดอก โดนแล้วจังมาฝัน
ครับผม เออ เออเอาก็ถือว่า
นี่ที่ไปนี่ไปเขาเลขแฟนก็บ่จักละว่า เอามาให้แฟนแหม่
ครับ อืมเอา
แต่ว่าเราบ้านปล่อยกันนี่อยู่ที่เลย
อืม หลังจากบัดนี้ยับมาทั้งพี่บัดนี้ยับมาทั้งเสี้ยนน้อยพี่เนาะ
เอาสั่นละ
อ่าอ่าอ่า
บัดนี้เปลี่ยนได้ไอ้ความฝันของแม่บ้านนี่ เจ้าสิตีอะความฝันให้เล่าบ่
ตีตีเนาะ
ครับผม
คือความฝันของเราเรากับว่าของเราตีตีเป็นคนละอัน อันนี้ตีว่าในตีเขามาเรื่อยๆเจ้าของอาจจะเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาแต่หนึ่งแหละมันค่อยเข้า
หนึ่งเขามา
อืม
เป็นหยังคือว่าหนึ่งเป็นหยังคือเขามาว่าเป็นหกหนึ่งเจ้าของ คือว่าเราฝันเราของมาให้อาจจะมีส่วนห้าสิบหรือแปดสิบขึ้นมาแล้ว
โอ
บอกว่าเขาได้รั้บส่วนนั้นเออเขาได้ของ
เขาได้ของดิ โอ้นั่นคือบ้านนี่
อืมเขาได้ของ
อืมมีเหตุผล
เออ มีเหตุผลมาเขามีแนวรับแนวเขามาให้นี่
ครับ
เออคือว่าเลขเขาสิเขาในส่วนหลักหก
เอาบ่บัดนี้ตอน
หกหนึ่ง
อืม
เอามาให้แล้วก็เอา
ได้เอาวะเล่าได้เอาวะ
แล้วกันเขาอุ้มมาให้แล้วก็เอา
เอาเลยบ่
อืม
เออ นั่นแม่นแล้วบาทนี่
สี่หกหนึ่งบัก
เออสี่หกหนึ่งก็มีโอกาสอยู่ไอ้เตะเขาโกเขาหลดอย่าไปเตะเขาโกผู้อื่น
อืม เออ เออ
แต่ว่าเฮาก็ผู้เฮาเป็นนี่เฮาก็ศูนย์แหล้วเนาะ
อืม โอ
อืม
แต่ว่าเอามาให้ก็เราก็เอา
้ ครับผม แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนี่ที่เนาะโค้งสุดท้ายแล้ว แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนี่แหละมันยังบ่ได้เลขลางอยู่ที่ว่าจังไดล่ะไอ้
เออยังว่าท่านเลยเอาวันที่สิบห้า
วันที่สิบห้าที่ปล่อย
สิบห้าสิบหกเออสิบห้าก็ได้สิบห้านี่ที่รายงานกับไปทั้งฝุ่น
บ่
เออห้าเพิ่นมีตัวซอยเขาอีกเนาะ
โอ้ครับผมครับ
เออหามีตัวซอยอีก อาจจะเป็น
เอาง่ายๆว่าเลข
หาเพิ่นมาเอาด่างล่างอย่างเดียวแล้วสิไม่ว่าล่ะเออ้ล่างอย่างเดียว
โอ ที่เลขที่ได้มานี่คือประกอบกันหลายเสี้ยน
เออหลายเส้นมาประกอบกัน
วันต่อตึ้งเจ้าของเขาเนี่ย
เออเจ้าของเนี่ย
เอ่อตั้งตั้งตัวเจ้าของเนี่ยซึ่งปรึกษาทั้งอ่าพรรคพวกที่ใครเจ้าเขาสูตรคำนวณคือกันเนี่ย
อืม เออพักพวก เออคำนวณคือกันเราก็
อ๋อ
มีรถขี่
ครับ
แล้วมีรถขี่ก็ย้อนรถโอ้ย้อนเลข
อ่า
เอาบัดนี้ให้ถามจักคำแหน่อันซุงวดแม่นบ่ได้เลขบนได้เลขล่างออกมาแม่นบ่
เออ
วันนี้ในใจเจ้าของคิดว่าล่างเพราะว่าบนก่อนมาแล้ว
งวดก่อนเขาว่าบทมันเป็นลางเนาะสามเนาะ
ครับผม
อืม
มันก็บ่แน่นอน
ครับ
อืม
เออ คือว่าเขาก็จังไดเขาก็ซื้อบนลางไว้ก่อน
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับผม
คืองวดก่อนว่าให้สามหนึ่งเนาะ
ครับ ตัวหนึ่งอีก
ครับ
สามหนึ่งว่ามาลางแม่นบ่
ครับ
มันออกเป็นบนมันเป็นสามสอง
ให้สองตัวดิ
เออ
ครับผม
แล้วก็กับเจ็ดสาม
อืม
ครับผม
นั่นว่ามันออกแปดสาม
อืม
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 แต่ว่าเว้าให้หมู่ฟังว่าโอ้เขาโทรมาคุยกับน้ำมาคุยน้ำโอ้ยเลขเจ้าก็บ่มันขี้ลายเลยว่าซั่นเครียดตัวเดียว ทุกทั้งบนทั้งล่างเลย
อ่า ครับผม
เพราะว่า เออเซียนเพิ่นก็โทรมาเล่นน้ำหลายคน
เออ ครับผม
เออเมื่อวานเมื่อก่อนแต่ว่าว่าไงก็โทรคู่มือ
ครับผม
มาติดตามมาถ้าเบิ่งแต่เลขเจ้า ถ้าเบิ่งเลขเจ้า
ก็จังว่าถามนี่แหละว่า
อืม
คิดว่าในใจน่ะคิดว่าคันปล่อยสองตัวแมันบ่ตัวหนึงปล่อยมาแล้วอีกตัวหนึงสิปล่อยตัวใดคิดว่า
คิดว่าสิปล่อยฝุ่นบางที่สิบห้า
บ่แม่นเดี๋ยวนี้แม่นคิดเอาเลขในใจเฮาบ่ได้เอาผู้อื่นมาเกี่ยวของเลย
ว่า เออเรียกให้ใจเจ้าของบ่
แม่น
ขึ้นมากตัวใดลังขึ้นมากสักกันเอาขึ้นมากสักกัน
ต้องหัน
คิดมาก
เพราะว่าปกติเลขเคยให้สองหางมันบ่ของนี่ให้มาหางเดียวไง
บ่เอออืม
อีกหางหนึ่งคือตัวใดที่อยู่ในใจที่ว่าบ่ทันได้วานนะ
อยาก ในใจอยากให้ปล่อยมือนี่บ่
บ่เอาก็อยากถามนะความในใจที่ว่าซุมนั้นบ่ทันมาหั่น
โอ้ยก็อยาก
โอ้
แหม
ให้ปล่อยแล้วนะมาฮอดแล้วก็มาเอาเลขคักๆบ่
โอ้แต่สิปล่อยเจ้าก็ปล่อยโลด
อืม
คิดว่านั่นนะ
นะ
คิดว่าตี
เดี๋ยวบ่แม่นวันที่สิบห้าผมสิมาทายถ้ำอีกที่หนึ่งกระเทียมมีการเปลี่ยนแปลงจังได
ว่า อืม
เมื่อนี้ปล่อยรถซะเลขราง
มื้อนี้ปล่อยบ่
ครับ
เอาจังสี่เนาะ
ครับผม
น้องนุ่งเลยมาฮอดมาถึงแล้ว ก็คิดว่าสิปิดเกิดว่าฮอดมือวันที่สิบห้าเลขตัวตัวคู่ที่สอง
ครับ
คือคู่ที่หนึ่งปล่อยไปแล้วหกหนึ่ง
ครับ
เอ่อหางหนึ่งปล่อยไปแล้วหกหนึ่งหางสองสิปล่อยไปสองหนึ่งกับสองศูนย์
ครับ สองหนึ่งสองศูนย์มัน
สองหนึ่ง
โอ้อันนี้เป็นสองหางนี่
สองหางสองสัน
เออมาเพื่อนเออมันตัวนี้มันสองหางตัวนั้นหางเนาะปล่อย
บ่า
เออเออเอาเอาอันนี้อันนี้คิดว่าเป็นเลขล่าง
รอบแรกเนาะ เออ อันนี้บนล่างไม่ลด
สองหนึ่งกับสองศูนย์
สองหนึ่งกับสองศูนย์
หมายว่าจัดไปก็จัดบนล่างไปเลย
เออเออน้องนุ่งมากก็ให้ไปเลย
มันสินี่บ่เหรอวันที่สิบห้า
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆไอ้ายขอบคุณหลายๆโอ้
เออ ปล่อยเลยว่า
พอดีแต่มาบ่เสียเที่ยวอย่าให้เสียเที่ยวต่อไป
อืม
เออใจมันอยากเขาแรงแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
ไม่อยากเขาแย่งแล้วสิ
อืม
เออหกหนึ่งบน
เขียนอยู่
เอาเขียนตัวเนาะบ่เขียนเขาสิจื้อได้ติเนาะ
ต่อไปนี่
บ่บ่อ่า เขียนรถเขียนตัวเลขไว้ทั้งนั้นเดี๋ยวเขาค่อยไปคัดลอกไอ้บอก FC ที่หลัง
อืม
เนี่ย
เขียนหกหนึ่งบน อ่า แต่ว่าในส่วนสองศูนย์กับสองหนึ่งเนี่ย
หกหนึ่ง
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออเป็นไปได้
อืม
เมื่อเห็นหงเดี๋ยวมันบัง
เออเอาโอเค ก็ถือว่า
แล้วก็สองอะไรนะ
สองหนึ่งกับสองศูนย์ล่างว่าสั่นเดี๋ยวจังไหนเขาก็มาตามต่อ
อืม
มือวันที่สิบห้าอีกที่หนึ่ง
เออเป็น
ว่าสิมีคาดเคลื่อนว่าสิมีเปลี่ยนแปลงอีหยังบอ
เอออาทิตย์
แต่ว่าอันนี้ก็คือ เอาไปคร่าวๆกัน
เออเข้า
กระเทียพักพวกมีการอ่าอาเสวนากันว่าจังไหนก็สิได้เอามา
ๆอืม
confirm อีกที่หนึ่งเนาะ
ลักร้อยเดบัน
อืม หลักร้อยเอาสองกับสามเขามาเป็นหลักร้อย
บอก
หลักร้อยเอาสองกับสามเขามาเป็นหลักร้อยเอาหลักร้อย
อืมสองกับสาม
หลักร้อยเซียนน้อยนะครับ
อืม
หลักร้อยเซียนน้อยหลักสิบเนี่ย
อืม
มันว่าอีกละ
เพราะว่ามันคนเข้าไปอีกมันได้ร้อยเอาหลักร้อยก็ได้มาหาได้
ครับ
เออหลักร้อยเนี่ยคือหาเขามาอีกได้
สองกับสาม
บางหันได้ให้สามกับหาเนาะ
ครับผม
มันเข้าสาม
ครับ อ่ะโอเคชัดเจนตัวบันนี้ตัวเลขก็ได้แล้วบันนี้ก็สิรบกวน อ่าทั้งไอ้น้อยนะครับพอเสี้ยนน้อยแล้วก็แม่ซิ่งตอนนี้เนาะครับผมขอบคุณหลายๆเออบ่บ่ยท่านยกดอกเพราะว่าผมบ่เขียนเดี๋ยวผมสิเอาแปะเอา
บ่ยกมึงบ่ อืม
เนาะเอาขอบคุณหลาย ๆ ครับผม